วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ ZOOM ซึ่งภายในงานก็มีพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญผ่านระบบ ZOOM จากหลายประเทศ เสมือนว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีณศูนย์กลางพิธี รวมถึงพุทธศาสนิกชนภายในประเทศไทย
ภิกขุสังโฆ
ก็ได้เข้าร่วมพิธีกรรมเป็นจำนวนมาก
อิ
โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล
ขอพระภิกษุสงฆ์
5 ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายข้าวสาร
มะ สาธุโนภันเต
กล่าวคำถวายยารักษาโรค
ขอน้อมถวาย
กล่าวคำถวายปัจจัยสี่
รัตนบุปผา
และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับประธานบุญพิธี รวมถึงสาธุชนที่ร่วมผ่านซูม ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกทุกท่าน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้นำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนี้ ผู้แทนคณะเจ้าภาพและผู้แทนสาธุชน ก็ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมสั่งสมบุญ ในพิธีถวายภัตตาหารผ่านทางแอปพลิเคชัน ZOOM ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่ www.zoom072.com ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ